มาลุ้นกันฮะมาลุ้นกัน ป๋าเหนียวเที่ยวแรกฮะ กับทางเนินๆฮะดินแบบร่วนๆฮะ ทรายแบบจมๆนะ จะรอดป่ะเนาะ มีกันสามคันนะวันนี้ มาดูป๋าเหนียวนะ เที่ยวแรก ฮะ ต่อแล้วแตน ต่อ มันไม่แตนนะ โอ้
ออกเด้อออกเด้อ
มาแล้วครับมาแล้วมากันแล้ว มากันแล้วครับพี่น้อง
ยับยับ โอ้รถหนักไปได้
ไปได้อยู่
ไอ้ยีไม่ค่อยรอดเท่าไหร่หรอก
ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ เที่ยวแรกไปได้อยู่
เกียร์สอง
ไปเฮ็ดทางหมอนั่นนำเด้อ ตั้งแต่หลังรถผมไปถึงไอ้ต้นสองต้นนั่นน่ะ
ไปได้แต่อย่าหยุดตรงนี้
มันบึกวักบึกวัก
นิดอย่าใส่เกียร์สองนะใส่เกียร์หนึ่งนะใส่รถแรงอ่ะเกียร์หนึ่งนะ
ครับครับครับ
อ่าต้องสั่งเลยนะ
ประธานสั่งเลยว่าบ่ให้ออกเกียร์สองไหม
แล้วเจ้าเจ้ามักออกเกียร์สองถอยกับเกียร์สองเพราะแม่นรถไถได้เอา
เนาะ ไปกับถอยเกียร์สองเลยล่ะ ป้า เดี๋ยวมารอชมรถไอ้ฮีงเนี่ย โอ้เราไปเลื่อนรถมาดีกว่าไหม เนาะ คนอะไรให้ออกรถเกียร์สอง จมสิครับเกียร์สอง ไปเดี๋ยวรีบทำเที่ยวนะเดี๋ยวไม่ทันไอ้ยิง เดี๋ยวฮีมันแซงคิวไป ไปฮะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเราไปรอเสียบ มาวิ่งกันสามคันอีกแล้ววันนี้ โอ้ มาแบบลื่นๆแถๆถลายๆ ข้างหน้าเป็นป่ามันนะครับ โอ้ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเหมือนสระนะ จากร่องรอยที่เราเดินดูนะมันเหมือนจะมี หนูฮะ ไหนไปดูหิงเนี่ย หิงออกไปแล้วไปแล้วหิง ไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ยังไม่ได้ออกตัวไปไหนเลยรถติด โอ้ยับ <laughs> ถึงมือประธาน กรรม ทำไรลาก อ๋อก็จะลากออก ก็ได้ทีมงานนะฮะคอยช่วยเหลือกันตลอด ถ้ามันติดก็ช่วยกัน คนละไม้คนละมือฮะ มันจะได้ไม่เสียเวลา โอ้ต้องถึงมือไมโครแล้วฮะ นิดเดียวเองอ่ะ มันไปไม่ได้อ่ะ
ได้
อ่าเขาไปหมดแล้วอ่ะเหลือคันเดียวอ่ะ
นี่เองเดินไปไกลมัวแต่เล่นกล้องเลยลูก เดินไปไกลหรอ
ไอ้บ้านเยอะเย้ยเรา คือพี่ตุงบอกต้องถอยเดินหน้ายาวๆเลยถอยสั้นๆไม่ได้มันจะเด้า โอ้ก็ไปกันหมดแล้ว เหลือเราคนเดียว โอ้ยับเยินจริง แหม มัน เอาหน้าไปซุกไว้ตรงไหนเนาะ ตอนนี้พี่ตุงนะก็แกทำทางให้จะได้ เดินหน้ายาวๆแล้วก็ถอยยาวๆนะ ตอนนี้ช่วงเช้าๆสายๆก็ทำทางไปก่อนครับลองรถดูก่อน จะวิ่งได้ไม่ได้แต่เรื่องของเรื่องก็คือเขาไปกันแล้วสองคันนะ เดี๋ยวของเราคันเดียว ไม่มองเห็นหรือเปล่าในกระจก บ้านนั่ง รอเยาะเย้ยเลย ตอนนี้เราก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ ดินทรายดินเด้าฮะถ้ารถเบาก็เด้าไปไม่รอดนะไม่ไหว แต่ถ้ารถหนักก็พยายามถอยยาวๆฮะ แล้วก็พุ่งแบบยาวๆหน่อย ก็โอเคปลอดภัยฮะ <laughs> คลิปแรก แหมสุดท้ายเขาด้วย เขาไปไหวของเราไปไม่ไหวมันน่าอายจริงๆนะ น่าจะเป็นเพราะคนขับนะ <laughs> ไม่อยู่กับรถนะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ